สวัสดีค่ะ เซลล์เจ๊าโตโยต้าหนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสและเช่นเคยมาพบกันในช่วงเซลล์เจ๊าอยากเล่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊าจะพาลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาชมกับรถ สี่ ประตูยกสูงรุ่นมิดคันนี้นี่เองนะคะ ที่แต่งหน้าเป็นแบบ จี อาร์ แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ารอบคันเนี่ยเราแต่งอะไรกันไปบ้างสำหรับคันนี้ที่เตรียมส่งมอบกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะก็ทำการแปลงหน้าเป็นแบบ จี อาร์ แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะตัดเป็นสีดำเงาทั้งบนและล่างเลยนะคะ เพื่อให้เข้ากับสีขาวมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ จะเปลี่ยนด้านบนเป็นสีดำเงา หรือด้านล่างเป็นสีเดิมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ ด้านข้างของตัวรถเดิมแล้วนะคะ ซุ้มล้อตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะสำหรับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นดำเงาแล้วเรียบร้อยค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ล้อแม็กและยางนะคะ เป็นแบบออฟโรดนะคะ ขนาดขอบ สิบแปด นะคะ ในส่วนนี้ลายมีให้เลือกเยอะเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจลายไหนก็เดี๋ยวคุยกันได้นะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้ก็แถมฟรีให้ค่ะ ถัดมานะคะด้านล่างนะคะ บันไดข้างนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ เป็นบันไดข้าง ที อาร์ ดี นะคะ เป็นบันไดข้างเหล็กค่ะ ก็มีทั้งแบบเหล็กแล้วก็เป็นแบบทรงห้างทรงเดิมนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนก็สามารถแต่งเพิ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะ เบ้ามือจับนะคะ ตรงนี้ก็ใส่กันรอยเบ้ามือจับนะคะ ให้เป็นสีดำลายแคปล่าให้แล้วเรียบร้อยค่ะค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ หรือด้านหลังของตัวรถเรานะคะ ก็ใส่ roll bar เหล็กไปแล้วเรียบร้อยนะคะ roll bar นี้ แข็งแรงแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของด้านหลังของตัวรถนะคะเราจะมาดูด้านหลังกันเนาะ ในส่วนของด้านหลังนะคะคันนี้ก็ใส่กันชนหลังเป็นแบบเหล็กแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ ใส่แล้วดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอ่านั่งดูขยบขยบขยบ เยี่ยมเลยค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะก็ทำการแต่งรอบคันแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจใส่หรือไม่ใส่อันนี้คุยกันได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงท้ายตรงนี้ก็สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ ตรงนี้ก็แถมฟรีเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ สี่ ประตูยกสูงคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้านะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ สาม เก้า สาม หรือเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ หรือทักแชททัก inbox เข้ามาคุยนะคะ ช่วงนี้เจ้าเหงาเหงาอยากคุยมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย